สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 7 มีนาคม 2560 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,232.41 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,236.77 ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,224.25 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,225.56 อ่อนตัวลงมาประมาณ 8.66 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกในวันจันทร์ปิดตลาดในแดนลบเป็นวันที่ 3 ติดต่อกัน แต่อย่างไรแล้วก็ตามราคายังคงทรงตัวในระดับต่ำสุดในรอบ 2 สัปดาห์ในวันศุกร์ ขณะที่การที่นางเจเน็ต เยเลนประธานธนาคารกลางสหรัฐและเจ้าหน้าที่เฟดท่านอื่น ส่งสัญญาณสนับสนุนการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ในการประชุมประจำวันที่ 14 และ 15 มีนาคม สถานการณ์ดังกล่าวยังคงกดดันให้ราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นได้ค่อนข้างจำกัด ขณะที่ทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐยังคงมีแนวโน้มที่ค่อนข้างสดใส ปัจจัยดังกล่าวส่งผลให้เกิดกระแสการคาดการณ์การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในฝั่งสหรัฐอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้นักลงทุนยังคงจับตาดูตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเพื่อเป็นปัจจัยชี้นำกระแสการคาดการณ์ดังกล่าว แต่อย่างไรแล้วก็ตามราคาทองคำยังคงได้รับแรงหนุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย จากแนวโน้มสถานการณ์ทางด้านการเมืองระหว่างประเทศยังคงมีความคุกรุ่น ขณะที่ความเสี่ยงเกี่ยวกับการเลือกตั้งในฝรั่งเศสมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้น เมื่ออดีตนายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสปฏิเสธที่จะลงแข่งขันชิงตำแหน่งประธานาธิบดี ยิ่งเพิ่มโอกาสให้กับนางมารีนเลอเปนซึ่งเป็นผู้ต่อต้านสหภาพยุโรปมีโอกาสได้รับชัยชนะ ขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กล่าวหาอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามา กรณีดักฟังโทรศัพท์ของเขาจากอาคารทรัมป์ ยิ่งกระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มสูงขึ้น สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR ขายทองคำออกมา 3.810 ตัน ถือครองทองคำที่ระดับ 836.766 ตัน กองทุนโลหะเงินไอแชร์ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ 1350.88 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปได้ระดับ 17.78 อ่อนตัวลงมา 0.18 ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปได้ระดับ 2954.34 จุด อ่อนตัวลง 51.37 จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปได้ระดับ 1.0578 อ่อนตัวลง 0.0042 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปได้ระดับ 101.69 บวกขึ้นมา 0.15 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากสินทรัพย์เสี่ยงอ่อนตัวลง โดยเฉพาะดาวโจนส์ปรับตัวลงจากความวิตกกังวลนโยบายของทรัมป์และเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธ ตลาดหุ้นสหรัฐอ่อนตัวลงในวันจันทร์ขณะที่นักลงทุนวิตกถึงความตึงเครียดทางการเมือง จากกรณีเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธ 4 ลูกลงสู่ ทะเลทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่น ขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ลงนามในคำสั่งห้ามประชาชนจาก 6 ชาติมุสลิมเดินทางเข้าสู่สหรัฐอีกครั้ง ทางนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์อ่อนตัวลง 51.37 จุด หรือว่า 0.24% S&P 500 ปรับตัวลง 7.81 จุด หรือว่า 0.33% NASDAQ ปรับตัวลง 21.58 จุด หรือว่า 0.37% ทั้งนี้กรณีทรัมป์ลงนามคำสั่งฉบับใหม่แบนมุสลิม 6 ชาติเข้าสหรัฐยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่หนุนทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีการออกคำสั่งยกเลิกคำสั่งเดิมในเดือนมกราคมที่แบนพลเมืองจาก 7 ชาติมุสลิมเข้าสหรัฐแต่มีการออกคำสั่งใหม่ ทั้งนี้คำสั่งฉบับใหม่มีผลในวันที่ 16 มีนาคม ห้ามพลเมืองจาก 6 ชาติมุสลิมได้แก่ซูดาน ซีเรีย อิหร่าน ลิเบีย โซมาเลีย และเยเมน จะถูกสั่งห้ามเดินทางเข้าสหรัฐเป็นเวลา 90 วัน นอกจากนี้คำสั่งใหม่จะไม่มีผลกระทบต่อผู้ที่มีวีซ่าหรือถือกรีนการ์ดหรือได้รับอนุญาตให้พำนักในสหรัฐเป็นการถาวร ขณะเดียวกันคำสั่งใหม่อนุญาตให้ผู้ที่มีวีซ่าสหรัฐภายในวันที่ 27 มกราคม ซึ่งเป็นวันที่ออกคำสั่งฉบับเดิม สามารถเดินทางเข้าสหรัฐได้ ทั้งนี้การที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกประกาศฉบับใหม่ เพื่อเป็นการแก้ไขประกาศฉบับเก่า หลังจากมีการต่อต้านในวงกว้างและถูกศาลยับยั้ง อย่างไรแล้วก็ตามทองคำยังคงถูกกดดันเมื่อทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐยังคงสดใสต่อเนื่อง โดยเฉพาะยอดสั่งซื้อภาคโรงงานเพิ่มขึ้นเกินคาดในเดือนมกราคม กระทรวงพาณิชย์สหรัฐเปิดเผยยอดสั่งซื้อภาคโรงงานปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.2% โดยปรับตัวขึ้นเป็นเดือนที่ 2 ติดต่อกันหลังพุ่งขึ้น 1.3% ในเดือนก่อนหน้า นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่ายอดสั่งซื้อภาคโรงงานจะเพิ่มขึ้นเพียงแค่ 1.0% ในเดือนมกราคมเมื่อเทียบไปรายปี แต่อย่างไรแล้วก็ตามยอดสั่งซื้อภาคโรงงานของสหรัฐทะยานขึ้น 5.5% ในเดือนมกราคม การดีดตัวขึ้นของยอดสั่งซื้อภาคโรงงานมีสาเหตุมาจากอุปสงค์ที่แข็งแกร่งในเครื่องบิน สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,216 1,208 และ 1,202 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,237 1,245 และ 1,254 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน หากราคาทองคำยังไม่สามารถยืนเหนือระดับ 1,237 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของวันก่อนหน้าได้ ราคาจึงเกิดการอ่อนตัวลง ในระยะสั้นประเมินแนวรับไว้ที่บริเวณ 1,220 ถึง 1,216 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หากยืนได้ราคาจะเกิดการดีดตัวขึ้นอีกครั้ง ทั้งนี้แนะนำนักลงทุนลงทุนระยะสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบ โดยใช้โซนแนวรับระดับดังกล่าวในการเข้าเสี่ยงซื้อ แต่หากหลุดอาจตัดขาดทุนเพื่อลดความเสี่ยง ขณะที่หากราคามีการดีดตัวหรือ rebound ขึ้น อาจจะทยอยแบ่งทองคำออกขายตามบริเวณแนวต้าน สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ